เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมกับพวกผมนาย Feeling Rock กันเหมือนเดิมนะฮะแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับอ่าเด็กในเพจของเราฮะชื่อว่าน้องเปาเนี่ยฮะน้องเปา
ครับ
อ่าโอเคนะฮะก็รู้นะครับตอนนี้ก็เพิ่งมาเจอกันนะฮะก็ ขอเป็นเด็กในเพจก็อยาก cast ด้วยอยากเล่นด้วยผมก็โอเคฮะเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะฮะก็ใครอยากเล่นก็ติดต่อกันมาได้ในแฟนเพจนะฮะตอนนี้เราจะไปไหนดีเดี๋ยวดูแผนที่สักครู่นะฮะ
โอเคครับพี่
แน่นอนนะเราอยู่ข้างล่างเราต้องไปนะ Rocky Ford ไม่มีที่ไปแล้วอะเออ <laughs> ไปฮะเราจะทำการหายตัวไปเช่นเดิมนะฮะน้องเปารู้วิธีหายตัวไหมหายตัวยังไง
เออรู้อยู่ครับ
ทำไงทำไง
การหายใจแล้วโดดอ่ะ
<laughs> เอ้ยมันรู้เลยเอาละครับเตรียมตัวนะฮะการหายใจหนึ่งสองฮึบเออเออนะฮะตอนนี้เราก็หายตัวมาอยู่หน้า Rocky Ford กันเหมือนเดิมนะฮะเล่นมุกเก่าๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เมื่อกี้นะครับเราได้ยินเสียง sniper นะระวังด้วยนะเปา
ครับพี่
<laughs> เสียงโคตรเพราะอะเสียงปืน
เดี๋ยว
ไปไปไปก็ค่อยฮะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง snipe แว่วๆนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเขาอยู่บนเหนือ Rocky Ford นะฮะมันน่าจะเห็นเราง่ายก็เป็นได้ เพราะว่าเราอยู่จุดระดับ high กันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะต้องค่อยๆ เดี๋ยวต้องก็ค่อยๆไปฮะ เปาเอาเอานึกว่าเปาหาย เดี๋ยวก่อนนะ แม่งเสียว snipe เฮ้ยจริงๆเกมนี้ไม่เสียวเสียว snipe มันจะสวนมาเนี่ย ค่อยๆฮะ ค่อยๆฮะ
ดูบนเขาเลยอะพี่
เออพี่ว่าอันอันตรายไปปะวะ พี่ว่าพี่ว่าลงล่างตามตามพี่มา เอาไงดีวะ ถ้าตายขึ้นเฮ้ยเหี้ยใครวะ
คนหรือเปล่าพี่
อ๋อ ป้ายกำแพงโถ่ยไอ้สัส <laughs> แม่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจฮะ เราคนดูให้ถี่ถ้วน หาของป่านนี้ของไม่ไปหมดแล้วเหรอเนี่ยไทยอู้อู้อู้
โอ้ยโอ้ยพี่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 ถอยพี่
เราโดนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
สไนลงพื้นพี่สไนลงพื้นใกล้ๆเราเลยพี่
เหรอ โดน โดนหน้าหน้าพื้นเลยเหรอ
โดนพื้นเลยพี่ผมเห็นเรื่องตังตาเลยโอ้
สัตว์เอ้ย แม่ง
เสียวเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เสียว
กลับมาก่อน มอบมอบเฮ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้ ไอ้นี่แม่งวิ่งไม่รอใครเลย เฮ้ย เปาอยู่ไหนวะ
ไปคนแรกเลย
เฮ้ยเปาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่พี่ อยู่หลังอยู่หลัง
อยู่หลังไหน โอ้โห ตกใจ เมื่อกี้มัน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันยังไงเรา มันเฉียวหน้าหรือว่าไง
มันลงพื้นใกล้ๆพี่เลยอ่ะ
รอ ลงพื้นใกล้ๆพี่เหรอ
เออ
สัตว์เอ้ย ทำไงดีวะ เขาไปมีแต่ตายกับตาย
มันอยู่บนเขาแหละ
เออ เฮ้ย พี่ว่าไงก็ตายว่ะ ออกเปลี่ยนเซิร์ฟไหม เปลี่ยนเซิร์ฟไหม
เออ
โอเคนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกัน
โอเคพี่
โอเค วิธีนี้วิธีง่ายๆ
เดี๋ยว
ถ้าเราเจอแบบว่าเราเอาตัวรอดไม่ได้แล้วเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกันนะ
หา แอบในต้นไม้ดีกว่า
โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกตอนที่อยู่เซิร์ฟหน้าเลยนะ ไปตอนนี้เราก็ตัดมาแล้วนะฮะ
เนี่ยออกกัน
มาอยู่ตรงอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ เป็น เซิร์ฟที่เจ็ดนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มีลูกซอง เอ้ย snipe นะฮะ ยิงปาดหัวเป็นว่าเล่นเลย ไอ้ที่นี้จะเจออีกไหมเนี่ย กูมีลูกซองอยู่สามนัด พร้อมกับไม้เบสบอลอันนึง โอ้โห แล้วนี่ก็เริ่มแล้วนะฮะ มืดแล้ว เดี๋ยวฮะ รีบลงมาเลยฮะ เดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นนะฮะ
หกโมงแล้ว
กี่โมงแล้ว โอ้โห แม่งหกโมงแล้ว ทำไมของกูแม่งสี่ทุ่มแล้ววะ เวลามันต่างกัน <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใครหายใจโคตรดังเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่หายใจดังจัง เสียงเราปะเนี่ยเปาหายใจดังดัง
พี่เสียงปืนพี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อหูฝาดเองมั้งเนี่ย
แม่อุปทานหมูเราเนี่ย <laughs> เดี๋ยวฮะ ค่อยๆค่อยๆเดินไป เฮ้ย ไปฮะ ตอนนี้ก็ มาสองคน ก็จำไว้ฮะ ถ้าตายไปอย่าไปเสียดายนะ ถ้าเสียดายเราจะเครียดกับเกมนะ เราทำให้เราไม่อยากเล่นเกม เราต้องชิวๆนะฮะ ตายเป็นตายฮะ เกมนี้เราเอาล็อกอย่างเดียว เนี่ยตอนนี้ map ก็ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้ ตอนนี้เราก็ได้ปรับ อ่า เขาได้อัปเดต map ใหม่นะฮะ ดูนะฮะ มีตรงยนต์ตรงหญ้าพันเต็มบ้านไปหมดเลย เมื่อก่อนไม่มีนะฮะ
ลุงลัง
เปาฮะ เปา เปามานี่ เปามานี่ ตอนนั้นมีซอมบี้ เรามาทางนี้ดู เฮ้ย เสียวว่ะ แม่งกลัวเปิดมาแล้ว อัปเจะหน้าพอดีเนี่ย ไม่มี ไม่มีฮะ โอ้โห เริ่มมืดแล้วเว้ย เฮ้ย บรรยากาศชักไม่ค่อยน่ารักแล้ว ย่องฮะ
มืดเดี๋ยวมองเลยไม่เห็นเลย
ย่องย่องย่อง ย่อง ย่อง มี มีของ โอ้โห มีปืนด้วย เอาคนละกระบอก พี่เอาซีก้าเองนะนู่นไป โอเคเก็บอาหารด้วยครับ นู่นเอา bandage นู่นเรา bandage นู่น bandage ตรงนู้นอ่ะอ่าไปเก็บไว้
อุ้ยสองนัดเอามายิงใครเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวดูพี่ปืนซิก้าก่อนโอ้เอ็งสองพี่ศูนย์ไอ้สัส มึงมาหาพี่มึงเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
โอ้โหเฮ็ดเป็ดเฮ้ยเดี๋ยวนี่ลูกกระสุนมันหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นี่วะ นี่มันกระสุนลูกซองโอ้โหพระเจ้า ดูก่อนฮะจัดการอาวุธก่อน เขาไม่ใช่กระสุนลูกซอง หีทิ้งไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ข้างหน้าซอมบี้ข้างหน้า เอาไงดี มีมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งเดี๋ยวพี่เดินไปเก็บน้ำเราอยู่ตรงนี้นะ อยู่เฉยๆนะ โอ้โหมันมีอาหารของกิน ของกินนี่ก็เต็มด้วยซอมบี้โอ้โหน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยน้ำขวดใหญ่ โอเคฮะ กันตายได้หนึ่ง แม่งเอ้ยจะเจอกูไหมเนี่ย โอเคเก็บขนม อ่าเปาฮะเปาหิวยังเอ่ย เมื่อกี้เองบอกนี่มีสองนัดใช่ไหม โอเคสองนัดกูก็เอา <laughs> สองนัดกูก็เอา เพราะกูไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เออไอ้เหี้ยเก็บทำไมวะ ไปฮะ เปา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 เดินมาเร็วเออ ชิปอ่ะ ค่อยๆค่อยๆแล้วเราเจอซอมบี้เนี่ยแล้วเราขึ้นถังนี้นะเนี่ยเราขึ้นถังนี้นะโอเคป่ะ โอเค
โอเคอะ
ตอนนี้มันยังไม่มามันยังไม่รู้ตัว เราเปลี่ยนเป็นไม้
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกัน
เป็นเราเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลก่อนฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะต้องดูก่อน เข้าหน้าต่างไม่ได้ว่ะ มีมีซอมบี้อยู่ในนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมันเผื่ออาจจะอยู่นี้ก็เป็นได้นะ ดูซอมบี้ก่อนนะ โอ้ไม่มีโอเคเดินปกติฮะ ไปฮะช่วยเก็บของเราไปทางขวา เดี๋ยวพี่มาทางซ้าย ไป วนกันฮะ กระสุนอะไรอ่ะ เก้า มิลลิเมตร เก้า มม ไม่มีโอ้โหแม่งไม่มีอะไรเลยเฮ้ย อะไรวะ
มีคนเอาไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะฮะ เออพี่ก็ว่านะเพราะว่าเซิร์ฟนี้ดูเซิร์ฟโอ้โหสี่สิบเอ็ดคน มันคงจะเหลือหรอกนะ เอางี้ฮะยังมีบ้านอีกหลังนึงที่เรายังไม่ได้เข้านี่หลังนู้นฮะเพราะหลังนู้นพี่ที่พี่เจอมานะพี่รู้สึกว่าของเยอะมากตรงนั้นนะ ตามฮะเดินเลาะมุมหน่อย เดี๋ยวดู ค่อยๆฮะค่อยๆค่อยๆอย่ารีบ จะคานก็ขี้เกียจ คานคานครับคาน คาน เฮ้ยไอสัตว์แม่งเดินมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวอะไรวะมึงเดินมากูก็บวกสิมาเจอกันไอสัตว์
เชิญเลยพี่ ตามสบาย
เปาเปาจะตีนะเดี๋ยวพี่บู๊คนเดียวเดี๋ยวมันไม้จะโดนกันไปไปหาเก็บของ เดินย่องๆเลยนะเดี๋ยววังซอมบี้ เนี่ย ไอ้สัตว์มึงมาสิเออนะไม่ธรรมดา <laughs> อย่างซอมบี้ตัวเดียวเงี้ยเราสู้ได้เราก็สู้ฮะไม่ต้องกลัว แต่ถ้ามาเป็นฝูงเราก็ควรจะวิ่งนะ มาทางนี้มา มีอะไรบ้างตรงนี้ โอ้โหโคตรผิดหวังเลย
ต่อเลยดิพี่เสียวนะเนี่ย
ไม่มีส้นตีนอะไรเลย
ธนาคาร
โอ้โหเดินฟรีสู้กับมันเหนื่อยๆเนี่ย ลองเข้าบ้านหลังนี้ดูฮะเผื่ออาจจะมีของกินอยู่บ้าง เฮ้ยเฮ้ยเจอหมวกเจอหมวกไอ้จ้าอ้าวโหหมวกนี้ มีอะไรก็จะใส่ไปก่อนตอนนี้
กรรมกร
<laughs> เป็นกรรมกร ก่อสร้างไหมครับ ไปไป
ครับพี่ดูบ้านหลังนี้
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย สู้ไปสู้ไปตีเน้นหัวตีเน้นหัวพยายามเล็งเป้าไว้ที่หัวมันจะตายไว เล็งเป้าไว้ที่หัวนั่นแหละ เยี่ยม มีอะไรไหมวะ
พี่เจมซี
โอ้โห เอาดิ เฮ้ยพี่ขอได้ไหม มี
เอาเลยฮะ
โอเคเดี๋ยวดูก่อน เอ็ม สี่ เหรอ เฮ้ยไม่เก็บไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ต้องทิ้งปืนอันเก่าก่อน ไอ้ปืนแม่งไม่มีประโยชน์
สองนัด
ไอ้สองนัดมึงเอาไปโอ้โหสามสิบนัดโอเค ยังดีกว่าสองนัดเมื่อกี้เอาเก็บของกินไปแล้วใช่ไหมดีมากเก็บไว้
เก็บแล้ว
โอเคเก็บไว้ เปลี่ยนไม้เบสบอล เย้ ไปบ้านหลังนี้ฮะ ไปไปไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แล้วเจอคนก็ควรจะรีบหน่อย มีซอมบี้ปะวะ โอเคฮะ ค่อยๆค่อยๆมีไหมวะมีอะไรไหมในนี้ โอ้โหโคตรภูมิใจเลย กระโดดออกหน้าต่างแม่งเลย เฮ้ย ไม่มีส้นตีนอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยเรายังไม่เข้าหลังนู้นนี่หว่า ใช่ปะเออเฮ้ยหลังนู้นเรายังไม่ได้เข้าอ่ะไปไปไป ไปไปไปตอนสำรวจให้หมดนะฮะล็อกกี้ฟอร์ดก็ใกล้มืดแล้ว เฮ้ย ค่อยๆ เริ่มมืดแล้วว่าอะไรวะ โอ้โหมีของเก็บฮะหน้ากงหน้ากาก
เออพี่หน้ากาก
นี่แหละ นี่ไงเก้ามมโอ้โหมีแม็กละ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ลูกสุนมัน
เดี๋ยวขอเก้ามมดิ
แค่เอา อ๋อแม็กใช่ไหม โอเค
ครับผม
เอาไป กูเปลี่ยนหน้ากากแล้วมึงหน้ากากโคตรกรรมกรเลย เราจะได้เหมือนเหมือนกัน อึ๊บ ทิ้งไป เอาแก๊สมา yeah อยู่ไหนออกไปออกไปบ้านนู้นบ้านนู้น ระวังซอมบี้ซอมบี้อยู่หลังบ้าน ระวังฮะ เอะเอะ ฮัลโหล
เชี่ยในกระเป๋าใหญ่
yes ได้เพน ได้กระเป๋าใหญ่เหรอ
อ่ะพี่เอาวะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ให้ให้ให้
เฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ยเอามาเลยโอ้พี่พี่ไม่เกรงใจนะเอามาเลย <laughs> เฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เอาเลยพี่
เอาแล้วเว้ยได้กระเป๋าใหญ่แล้วเว้ยไอ้สัสอย่า เย็ดเด้ได้กระเป๋าใหญ่โอ้โหของเก็บของได้เยอะแล้วคราวนี้ ไปฮะ มีของอะไรฝากที่พี่ได้ <laughs> เออใจดีนะฮะน้องเปาให้กระเป๋าใหญ่เราด้วย ลองขึ้นรถเมล์ฮะ เดี๋ยวเราจะลงสามเก้าเอ้ยเราจะลงห้าเก้าไปนี่กันไปอนุสาวรีย์ทุยไม่ใช่ ไปฮะรถเมล์ ขึ้นทางไหนได้วะเนี่ยซ้ายขวา
บ้านเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถเมล์รถเมล์เฮ้ยโอ้โหหมวกกรรมกรอีกแล้วอุตส่าห์ดีใจเห็นตัว อี ขึ้น ไม่มีอะไรเลย ไปฮะตอนนี้ตอนนี้ดูดูแล้วเราเหมือนฝาแฝดกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหิวน้ำ บรรลัยแล้วฮะหิวน้ำหิวน้ำก็ต้องแดกน้ำสิครับเต็มเลย พอมีน้ำหนึ่งลิตรเป็นน้ำขวดใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์เทอร์เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเจมาว่ะ เอาไงดี
ผมเคลียร์เองผมเคลียร์เอง
จะเข้าบ้านเลยนี้ จัดการสิ ไปดูนะดูการต่อสู้ไว้เนี่ยนี่มียิกยักยิกยักมี <laughs> movement ด้วย <laughs> สู้มันสู้มันโอ้โหเป็นไงโหดอ่ะสองสามทีตายโอ้โหแม่งซ้ำโคตรโหดเลยสัส <laughs> เด็กในเพจเราเนี่ยมันไม่เบานะ <laughs> ซอมบี้ตายไม่ยังซ้ำอ่ะ โหดสัตว์อ่ะ เดี๋ยวนะฮะเข้าไปในบ้าน
เยสซอมบี้เต็มเลย
โอ้โหโคตรเสียเวลาเลย ไปเถอะไม่มีอะไรเลย
โอ้โหทางบ้านมีแค่นี้เหรอวะ
<laughs> เฮ้ยไปละอยู่ไม่ได้แล้วเราไปเมืองหน้าเถอะ เราจะตรงไปเมืองข้างหน้ากันฮะ เฮ้ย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 เอาเหรอจัดการเคลียร์ดูนะดูนะดูการต่อสู้นี่ movement movement <laughs> นี่เป็นไง movement นะพุ่งเข้าใส่ตีด้วยความแรงสูงโอ้โห ไม่ธรรมดา <laughs> กูช่วยเฮ้ยมึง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 
โดนตบไปทีหนึ่ง
เป็นไงนี่ต้องรอมันตายก่อนแล้วค่อยซ้ำไปพวกนี้ไม่ได้
พี่บ้านหลังนี้เคลียร์ยัง
เข้าไปยังวะเอ้ยเราเข้าไปเอ้ยยังเอ้ยเข้ายังวะ เฮ้ยหลังรถมีอะไรอ่ะ
ยัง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 
หลังรถมีช็อกโกแลตอ่ะเอาไปดิ เห็นไหม เออเก็บไว้กินเดี๋ยวหิว เข้าหน้าต่างนี่เข้าตังหน้าต่างนี่ปลอดภัยสุด ขึ้นบน อ่าดูขึ้นบนมีอะไรฮะโอ้โหของว่างเต็มเลยฮะข้างบน เอาของว่างกินกันหมดอ่ะของว่างไปกินอ่าของว่าง
โอ้ โอ้โอ้ของว่า
<laughs> ว่างอะ
โอ้โห น่าแปลกใจมากเลย
<laughs> ของว่าง แสด ดูตามหญ้ามีแล้วไม่มีอะไรปะ ออกฮะไม่มีอะไรละ เฮ้ยใครอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 ใครอะเฮ้ยแม่งมีปืนระวังระวังเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวพี่ยิงเลย เอาไว้นะเฮ้ยใช้ไม้ดีกว่ามันมองไม่เห็นว่ะเฮ้ยมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว เฮ้ยเออตายไปซะไอ้สารเลวเย้วู้ฮู้
ตาย <laughs>
วู้ฮู้ได้อะไรวะเก็บเก็บกูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว <laughs> เก็บวู้ไม่ต้องเสียงไม่ต้องเสียงดังด้วยไม่มีใครรู้เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดมีเก้ามมด้วยเฮ้ย เอ็ม ซี เยตเต้อ้าวจะเอาปืนป่ะ กูก็เก็บซะหมดเลยโลภมากจัด
พี่แบ่งผมบ้างดิ
อ่าโทษทีโทษที ตื่นเต้นอะ
พี่มันด่าพี่แล้วมันด่าพี่แล้ว
เดาอะไรเฮ้ยสัตว์สัตว์คุยเยี่ยมต่อยกูเปล่า <laughs> คนเลวไอ้เหี้ยเกมเนี้ย <laughs> เสียใจด้วยมองไม่เห็นกูเหี้ยไอ้คนเหี้ยเกมนี้ ไอ้สัสใครไม่เลวจริงเล่นไม่ได้เกมนี้เนี่ย เอาไงต่อมี
<laughs> ตาดิบมาก
มีอะไรเก็บวะสองแม็ก
พี่เก็บปืนนี้ไว้ให้หน่อยไซก้า
ปืนอะไรฮะ ซิก้าโอเคได้ฮะ ไหนดูซิก้าสิโหสิบนัดโอเค ใช้ได้อยู่นะ
ได้ไหมเป็นบอลเหล็กละ
โหปืนนี้ไอสัตว์ลูกกระสุนต้องเยอะแน่ ศูนย์นัดเอามาหาพี่มึงเหรอ จริงเลย ไปฮะ ยูฮูฆ่าคนได้แล้ว ฆ่าคนได้แล้วอุ้ย
โคตรภูมิใจเลย
part นี้เราฆ่าคนได้แล้วโคตรภูมิใจอุ้ยซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวกูโดนฆ่ากลับ ไปฮะ เฮ้ยนี่มันแม็กอะไรวะ โอ้แม็กอันนี้นี่เองไปไปไปได้แล้วโอ้โหพี่ได้หนึ่งแม็กแล้วเว้ยเฮ้ยพี่พี่ดีใจแล้ว อุ้ยกูได้หนึ่งแม็กแล้วเราไปเมืองหน้ากันฮะ ไปไป ล้างออกข้างหน้ากัน
ลุยลุยลุย
วู้ฮู้ไปฮะเดี๋ยวมันจะกลับมาเดี๋ยวเราจะตายเหมือนเดิมเนี่ยฮะ เป็นไงนี่คือการฆ่าคนแบบเฉียบขาดนะ <laughs> ไม่ธรรมดาอย่างน้อย part นี้เราก็ได้ฆ่าคนแล้วจริงไหมเปา ถือว่าคุ้มหนึ่งหนึ่งครั้งที่ได้แค่ฆ่าหนึ่งคนเนี่ย
ใช่
<laughs> แต่ part ต่อไปเราอาจจะถูกเขาฆ่าเฮ้ย
โคตรสะใจเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
พี่เราสดไปแล้วเนี่ยวิ่งกลางเมืองเลย
ฮะ โคตรสดอะมาเฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งออกกำลังกายกันป่ะ เฮ้ยบ้านหลังนี้เราเข้าไปยังอะ
เออน่าจะยัง
เฮ้ยแสงไฟอ๋อแสงแดด ไปไปเข้าไปดูสิ อ๋อเข้ามาแล้วนี่หว่าทิ้งปืนนี่เอง
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว ปืนสองนัด
มา อ่า เปาฮะช่วงนี้เราออกกำลังกายบ้างหรือยัง พี่พาเราออกกำลังกายกันไปวิ่งเล่นกันไปวิ่งเล่นวิ่งเล่น
ยัง อะไรพี่แล้ว
<laughs> ไปเปาว้ายว้ายซอมบี้ตบซอมบี้ตบซอมบี้ตบวิ่งซอมบี้ตบ
เตรียมหมาเลยพี่เตรียมหมา
<laughs> วิ่งวิ่งเอวิ่งเอ ใครวะ
รอผมด้วยพี่
วิ่ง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  โอ้โหสัตว์แม่งมากันเต็มวิ่งวิ่ง
ตายตาย ไปแล้วพี่
<laughs> พันนี้ได้วิ่งแล้วเว้ยเฮ้ย เรื่องออกกำลังกายฮะร่างกายจะได้สูบฉีดนะฮะออกกำลังกายแบบฟิตร่างกายไว้ก่อน เริ่มมืดแล้วเว้ย ไปฮะ เฮ้ยไปไปไปเฮ้ย โอ้ยไอสัตว์รอดแล้ว
เราจะไปเมืองไหนกันต่อพี่
โอ้ ยังตามอยู่ไปข้างหน้าฮะจะมีเมืองข้างหน้าอยู่ นะไป แล้วก็รู้ว่าเมืองไหนพี่ยังไม่รู้ชื่อเลย
โอ้มันก็ตามไม่หยุดเลย
เดี๋ยวมันก็หยุดแล้วฮะมันไปแล้วเราเดินปกติแล้วฮะ เราแค่รับตามันก็พอฮะ เฮ้ยแต่วันนี้โคตรดีใจฆ่าคนได้แล้วเป็นความคิดที่แบบว่า สุดยอดมาก
ไหลทุบ
ไม่ <laughs> กว่าจะฆ่าคนได้ อี เฮ้ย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 เสียงอะไรโอ้โหไม่เลิก ไม่ไหวว่ะอย่างนี้ ไหนมึงก็มาแล้วมามามาเจอกันสักตั้งหนึ่งอะมามามาเฮ้ยชึบมุกเมมมุกเมมเออเจอเออมุกเมมเออเออเอออย่าช่วยนะอย่าช่วยนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอย่าเข้าใกล้เฮ้ยมานะมุกเมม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 เออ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 เฮ้ยมันมึงโอ้โหแม่งตัวมันสูงมันสูงหรือกูเตี้ยวะเนี่ยโอ้โหเออเออเฮ้ยมันมันตายยากจังวะโอ้โหแต่เมื่อกี้เป่ามันตีสองสามทีตายไหมกู
เหี้ยเลยพี่
<laughs> ตีต้องนานไม่ตาย อะไรวะเฮ้ยไม้เบสบอลเราต่างกันหรือเปล่าแลกกันไหม เฮ้ยเราไม้เบสบอลสีอะไรอ่ะ โอ้โหนี่ไงไม้เบสบอลมันสีขาวของผมสีไม้ของมันเป็นไม้เบสบอลเหล็กนี่หว่าใช่ป่ะ
ไม้เหล็กอะ
อ๋อนี่ไงว่าแล้วเห็นป่ะ
พี่ทุบแต่หัวมันดิ
ไม่มันต่างที่น้ำหนักด้วยพี่เมื่อกี้พี่ก็ตีหัวนะเนี่ยไหมของเราสีขาวพี่สีไม้ของเราเป็นพวกเหล็กของพี่เป็นไม้ไงเราถึงว่าแล้วทำไมตีตายไวจัง
แจ่มเลย
แหม ไปฮะไปวิ่ง speed ได้วิ่ง speed เลยโอ้ยหิวว่ะ หิวละ เฮ้ยกินอีเวอร์อีส ไป กินก่อนนะช่วงนี้ ยิงทำไมไอ้คุย <laughs> แถบแชทซ้ายเราแล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่ด่ากัน บางทีผมยังด่าเขาเลยยิงหาพ่อมึงเหรอแต่ถึงเวลาจริงเราก็ต้องยิงเขาอะทำไงได้เนี่ยมันเป็นเกม ยิงเพื่ออยู่รอดใครๆก็อยากอยู่รอดนะฮะไม่มีใครอยากตายทั้งนั้นหรอกฮะ โหเริ่มมืดแล้วฮะทางเริ่มมองไม่เห็นละพระอาทิตย์พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วพระจันทร์เริ่มแทรกขึ้นมาแล้วฮะ เราจะไปเมืองอ่าชื่อเมืองนี้กันนะฮะชื่ออะไรวะ ไวท์ ไวท์สโตนโมโมโมเทียนนะฮะโมโมเทนโอ้อ่านยากไปฮะ เรารีบฮะเราไม่มีเวลาอ่าน <laughs> เดี๋ยวมืด ไปฮึชึบ ไปฮะ เมื่อกี้เออจำตัวเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้มันแต่งตัวเหมือนเราเลยนะเว้ยเห็นไหมนอกกงหน้ากากเสื้อเสื้อ
ใช่ครับ
เหมือนกันเป๊ะเลยตอนที่ผมออกมาผมคิดว่าเป็นไอ้เปาผมก็เฮ้ยไอ้เปามึงไปข้างหน้าไวจังวะหันมาหลังอ้าวเฮ้ยอยู่หลังกูสักแป๊บหนึ่งอ๋อรู้แล้ว กูต้องยิง <laughs> แต่ก็ไม่ยิงฮะใช่ไหมเบสบอลตีผมเชื่อไอ้นั่นอ่ะเรื่องมันต้องแบบว่าประเภทว่าถูกตองซอมบี้ตบมานานแล้วอ่ะแม่งตีทีเดียวตายเลยตีตัวด้วยนะ
ไหลทุบ ผมผมว่ามันกำลังเก็บปืนอยู่หลังรถอะแต่ของมันเต็มมันกำลังเคลียร์ของอยู่
เออ ใช่ แบบกำลังเคลียร์ของอยู่แบบกำลังเลือกคัดเลือกเนี้ยแล้วจังหวะเราก็พอดีอ่ะเข้าฮึบปักเรียบร้อยทีเดียวตาย ก็บวกกับเลือดมันน้อยด้วยแหละดูดูแล้วอ่ะถ้าเลือดเยอะก็ต้องสองสามทีอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ปักเดียวเลยตาย
โอ้โหทุบหัวเลย
ไก่หลับไป เริ่มมืดแล้วเว้ยเฮ้ย แสงไม่สว่าง เอาฮะลงเขาแล้วเนี่ยจุดอันตรายนะต้องค่อยๆลง <laughs> เอาไงดีฮะ ไปไปค่อยๆลงฮะระวังนะฮะเปา ลงเขานี่เลือดยุบ วบเลยอะถ้าลงพลาดต้องดูเส้นทาง แล้วกูก็มองไม่ค่อยเห็นซะด้วยสิ แม่งเริ่มมืดแล้ว ชุบเดี๋ยวไดย่าไปเรื่อยๆฮะไดย่าไปก่อนอืมตรงนี้ทำอาชีพเก่าไปก่อนนะไดย่า
เปิดทีไม่เห็นทางเลยอะ
ฮะ นะเฮ้ยเราอยู่ไหนวะโอ้อยู่นู่นเห็นละเงาแวบๆโอ้เริ่มมืดแล้ววะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าเนี่ยฮะ โอเค เออผมลืมบอกความสามารถพิเศษเกมนี้ไปอย่างหนึ่งเลย แหมเกมเกมนี้เนี่ยความสามารถแบบว่าที่แบบไม่มีใครอาจจะไม่มีใครเคยลองนะฮะเกมนี้มันสามารถปีนต้นไม้ได้นะฮะ <laughs> ผมก็เพิ่งไปลองมาเนี่ยเนี่ยปีนต้นไม้ได้จริงๆนะอ่าดูเนี่ยฮึบฮะ ฮึบเห็นไหมปีนโคตรสูงด้วยอ่ะปีนข้างไหนปีนไปแต่อยู่ที่จังหวะลงมันจะตายหรือเปล่าอุ้ยมันได้แค่นี้นี่หว่า เปาปีนขึ้นมา
ตกทีเลือดยุบเลยนะพี่
เออลองปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา <laughs> ถ้าปีนตั้งกี้เดียวไอ้สัส ฮึบโหแม่งปีนที่สูงกว่าผมอีกอะดูดิโอ้โหโอ้โหอืม เออโอ้โหเนี่ย
สุดแล้ว
ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับอ่าเกม The WARz Part ที่สามของเรานะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะผมจะ cast กับใครหรืออาจจะ cast กับน้องเปาเหมือนเดิมอาจจะ cast กับเพื่อนผมก็ตามติดตามกันด้วยนะกับ Channel Feeling Rock ของเราเนี่ยฮะยังไงดีต้อง นะฮะขอลาไปก่อนนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เปาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าผมสวัสดีนะครับ จุ๊บๆ <laughs> เจอกันใหม่ part หน้าครับโหแม่งเหยียบหัวกูอีกอ้าวร่วงเลย